สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำน้ำปั่นแบบคล้ายๆน้ำปั่น
ใส่อะไรบ้าง
น้ำปั่นใส่องุ่นใส่แอปเปิ้ลแปลว่า เราก็ใช้ผมก็ใช้มีดแงะแบบนี้มีดแงะไอ้เมล็ดมัน
ตอนเด็ก
เพราะว่าไอ้องุ่นนี้มันต้องแงะเปลือกเวลาปั่นมันจะหลอดเอเมล็ดเนี่ยเมล็ดนี้เอา
ๆแล้วใครเป็นคนผ่าองุ่นเนี่ย
อืม ผม Lyndon Learn Channel ครับ Channel
นะครับ
อันนี้คือน้ำหวานนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นผมอันนี้ผมทำเสร็จแล้ว
เทลงไปเลยครับเทลงไปเลยครับ
คือมันเต็มแล้วนะครับ เทลงไปทางทางปากมันนะครับ
โอ้ครับ
พอเทน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่มอเตอร์ เทเสร็จ